สวัสดีค่ะนักเรียน เรียนภาษาไทยกับคุณครูสิริลักษณ์นามนวลนะคะ เรื่องที่เราจะเรียนกันวันนี้นะคะ บทที่ 9 เรื่องรักพ่อรักแม่ค่ะ เรื่องแรกที่เราจะเรียนนะคะ ก็คงเป็นเรื่องของการอ่านคำศัพท์นะคะ รู้จักคำนำเรื่องนะคะ ให้นักเรียนหยิบหนังสือภาษาพาทีขึ้นมา แล้วเปิดหนังสือหน้า 138 139 พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปอ่านคำศัพท์พร้อมๆกันค่ะ คำศัพท์ที่เราจะอ่านกันวันนี้นะคะ อยู่หน้า 138 และหน้า 139 ให้นักเรียนอ่านคำศัพท์ตามคุณครูคำละ2ครั้งนะคะ ฝิ่น ฝิ่น จุก จุก ทอ ทอ นั่ง นั่ง หนู หนู ชาวนา ชาวนา ชาวเขา ชาวเขา ชาวไร่ ชาวไร่ แผนที่ แผนที่ ผ้าไหม ผ้าไหม ทหาร ทหาร ตำรวจ ตำรวจ เจ็บป่วย เจ็บป่วย งานฝีมือ งานฝีมือ รับประทาน รับประทาน ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการอ่านคำศัพท์ รู้จักคำนำเรื่องคุณครูก็มีงานที่จะมอบหมายนักเรียนทำก็คือ ให้นักเรียนฝึกอ่านคำศัพท์นะคะ อ่านคำละ1ครั้งนะคะ อ่านคำศัพท์คำละ1ครั้ง อัดคลิปส่งในไลน์เช่นเดิมค่ะ งานชิ้นที่2ก็คือ ให้นักเรียนคัดคำศัพท์นะคะ คัดคำศัพท์ที่เราได้อ่านไป อย่าลืมเขียนวันเดือนปีด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ